มันไม่ on อ๋อผมใส่ถุงมือ อ๋อ ขออภัยนะครับ พูดไปซะนานลืมกด on นะครับ ครับกลับมาใหม่นะครับ ครับสำหรับ ในคลิปคลิปวิดีโอนี้เราเกริ่นนำนะครับว่าเราจะมาพูดคุยกันเรื่องราวของการอัปเกรดนะครับจาก tfc ห้า มาเป็นเวอร์ชันที่ เจ็ด นะครับ และก็ถือว่า เรื่องราวนี้นะครับ ผมว่าน่าจะจะเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ที่ ลูกค้าหลายท่านก่อนที่จะมาติด เอ็น จี วี tfc ห้า หรือ tfc สี่ ก็ดี หรือ tfc หก ก็ดีนะครับ เพราะว่าราคานั้นแตกต่างกันนะครับ รุ่นตกรุ่นเราลดราคาให้นะครับ ก็ถือได้ว่า จะได้เป็นแนวทางในการตัดสินว่า จะตัดสินใจมาติดทั้งทีจะเลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หรือ เจ็ด ดีนะครับ ในรุ่นของ tfc นะครับ ก็ถือได้ว่า ความแม่นยำจะเกิดได้ก็ควรจะเป็นผู้ใช้เป็นผู้ บอกกล่าวนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ลูกค้าท่านนี้ก็ใช้ เอ็น จี วี tfc ห้า มาแล้วมากกว่าปีกว่านะครับ วิ่งไปแล้วประมาณแสนสองนะครับ ท่านก็ ขับมาไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ขับมาก็ เปลี่ยนจาก ห้า เป็น เจ็ด นะครับ และก็ผลออกมาเป็นอย่างไร เดี๋ยวก็จะไปฟัง ท่านเจ้าของรถนะครับ ได้ ได้กล่าวให้ฟังนะครับ ขอเพิ่มเติมสักนิดนะครับ หลังจากที่ใช้มาแล้วขับมาแล้วนะครับ กว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ ผลต่างข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีกี่ข้อก็แล้วแต่นะครับ อยากจะขอความชี้แนะหน่อยนะครับ เพื่อ เป็นวาระแห่งชาตินะครับเพื่อช่วยช่วยเหลือคนที่ยังไม่มีโอกาสที่สัมผัสในระบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ข้อข้อแรกนี่คือการ การขับขี่มันจะ smooth กว่าเก่า
สมมติตัวเก่านะครับ
ครับ
อ่าเปรียบเสมือนการการขึ้นคอสะพานที่
การ
slope ชันอ่า slope มากกว่าเดิมไม่ไม่ชันมากนะครับ
ครับ
อ่าไม่ตกใจนะครับ
อัตราการเร่งผมว่าก็ดีดีดีกว่าเดิมนิดหนึ่ง
อัตราเร่งใช่ไหมครับ ช่วงช่วงต้นใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วช่วงปลายล่ะครับ
ช่วงปลายผมว่าดีกว่าเก่าเยอะเลย
อ่าฮะ ครับ ก็ ก็อันนี้สามารถสั่งได้นะครับพี่
ครับได้
สามารถสั่งได้ระบบผมยังสามารถสั่งได้ต้นต้นแรงอันนี้ได้นะ
ครับ
อ่าจะลองดูไหมครับ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวยูเทิร์นแล้วเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ
ครับ
อ่า ข้อที่สามแล้วครับ
ข้อที่สามผมว่าตัวเลขการประหยัดนี่มันมันมันเพิ่มขึ้นนะครับ
เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
จากตัววัดของผมเนี่ย
อ่า อ๋อ
มันจะเพิ่มขึ้น
ไอตัวนี้วัดได้ได้เท่าไหร่ไหมล่ะ
ปกติผมใช้อยู่ประมาณสิบแปดกิโลลิตร
อ๋อ
ถ้าใช้น้ำมันอย่างเดียวอยู่ประมาณแปดเก้า
อ่า อ๋อ อ๋อแต่ตัวเลขตัวนี้มันไม่ได้นับนับ จริง ๆ ตัวเลขที่วัดวัดความประหยัดเนี่ยมันต้องนับจากน้ำมันที่คืนกลับสู่ถัง
อืม
ว่าคืนมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับวีโก้รุ่นนี้ต้องใส่ตัวเลข real time ที่ติดตรงนี้
อืมครับ
ที่ร้านก็มีนะ ตัวตัวนี้มันจะบอก real time เลย
อืม
ว่าณการเหยียบคันเร่ง เวลาใดเวลาหนึ่ง
อืม
นับการออก